สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota ROCCO รุ่น Double Cab 2.4 เกียร์ออโต้ครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นโฉม 2024 ที่มีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น Euro 5 แล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพามาอัปเดต ROCCO กันว่า ตัวปัจจุบันที่ขายอยู่เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างนะฮะอ่ะโอเคต้องบอกก่อนนะครับว่า ROCCO ตัวเนี้ยราคาถูกปรับขึ้นมาจากเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,136,000 บาทในสีปกตินะครับ ROCCO จะมีทั้งหมด 4 สีก็คือจะเป็นสีดำสีเขียว อันนี้ก็จะเป็นราคาตามที่แจ้งไปส่วนสีแดงกับสีขาวมุกคันนี้ราคาจะถูกบวกเพิ่มมา10,000 บาท ก็คือจะเป็นอยู่ที่ 1,146,000 บาทครับนะครับ เดี๋ยวพามาดูที่ รูปลักษณ์ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัว ROCCO หน้าเนี้ยมันก็คือยังเหมือนเดิมอยู่นะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าออโต้แล้วก็จะเป็น LED bi-beam มี daytime running light มีอะไรให้ก็คือดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกหน้า LED มาให้เนาะส่วนชุดกระจังด้านหน้ายังดีไซน์เหมือนเดิมเป็น เล่นเป็นสีดำดำด้านตัดกับคิ้ว โครเมียมตรงนี้นะครับ บริเวณนี้จะมีกล้องมองรอบคันมาให้แล้วในตัว ROCCO นะด้านล่างนะครับ จะเป็นสี เทาเมทัลลิกอยู่บริเวณนี้ นะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์ ด้านหน้าให้มาคู่หน้ามา2ตำแหน่งนะครับ ซ้ายและขวา นะสำหรับ ตัว ชุดกันชนหน้าด้านหน้ายังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะก็จะเป็นเครื่องยนต์Euro 5 แล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่ 13.7 กิโลเมตรต่อลิตรครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะโอเคครับขยับมาดูด้านข้างนะฮะด้านข้างก็จะประกอบไปด้วยตัวคิ้วตกแต่งซุ้มล้อตรงนี้นะครับ ดีไซน์เหมือนเดิมเลย สีดำตัดกับสีเทา แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กจะเป็นแม็กขนาด 18 นิ้ว จะเป็นลายนี้เลยนะครับ แล้วก็จะให้เป็นยางดันลอปนะฮะนี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ ROCCO นะก็จะเป็นยางแก้มขาวแบบนี้ตัวสเปคยางที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นเบอร์ 265 นะ 60 R18 อ่ะโอเคครับ ในส่วนของตัวล้อ อันนี้คุณหน้าคุณตายังเหมือนเดิมนะครับ มีโลโก้ Hilux เป็น โครเมียมอยู่บริเวณนี้นะครับขยับเข้ามาตรงนี้นะครับ ตัวกระจก มองข้างมีไฟเลี้ยวมาในตัว แล้วก็ฝาครอบเนี่ยออกเป็นสีเทานะครับเป็นเทาด้านๆนะมีกล้องมองรอบคันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวกระจกมีระบบความปลอดภัย BSM ก็คือตัว แจ้งเตือนมุมอับด้านข้าง แล้วก็มาพร้อมกับตัว RCTA แจ้งเตือนมุมอับขณะถอยครับ มือเปิดจะเป็นสีเทานะครับ นี่มาพร้อมกับตัว smart key นะครับ จะล็อกจะปลดล็อกก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะตัวสูงก็จะมีตัวบันไดชายล่างมาให้ด้วย นะครับ ด้านบน ROCCO จะมีเป็นเสาอากาศแบบเป็นแบบสั้นอยู่นะอยู่ด้านหน้า ครับผมขยับมาต่อมาครับ เอกลักษณ์ของ ROCCO อีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็น sport bar sport bar ทรง ROCCO พร้อมกับตัวไฟส่องสว่าง LED นะในเวลากลางคืนเนี่ยสามารถเปิดปิดไฟได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นช่วงล่างแบบแหนบนะฮะตัวนี้จะเป็นแบบแหนบเลย นะครับเป็นแหนบแบบ เป็นบางลงก็คือเป็นช่วงล่างแบบเดิมที่เขาปรับมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านท้ายตรงนี้มีสติกเกอร์ ROCCO นะครับนี่มี Superflex Suspension ก็คือจะเป็น ช่วงล่างแบบนุ่ม ให้อารมณ์เหมือนนั่ง SUV ในส่วนของด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวดีไซน์ของไฟท้ายกันเลยนะฮะตัวไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายดีไซน์คล้ายหมายเลข3เนาะจะเป็น LED Light Guiding นะครับก็กลางคืนก็จะเป็นสวยเลยตรงนี้สำหรับตัวไฟท้ายนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ กล้องลองเข้ามาดูใกล้ๆก็ได้ครับเซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะมี 4 จุดด้านหลังนะ ข้างละ2นะครับแล้วก็ดีไซน์กันชนของตัว ROCCO จะเป็นสีเทาหมดเลยนะเขาจะตัดกับเทาแล้วก็สีตัวรถ นะครับส่วนตรงนี้นะครับไอ้ที่ปูดๆขึ้นมาตรงกันชนหลังเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ RCTA ก็คือแจ้งเตือนมุมอับขณะถอยอย่างที่แจ้งไปนะอันนี้ก็คือห้ามเหยียบนะ เป็นตำแหน่งยึดของเซ็นเซอร์เขานะครับส่วนมือจับประตูมือจับฝาท้าย ROCCO เขาจะให้เป็นชุดใหญ่มาอย่างนี้เลยพร้อมกับไฟเบรกวงที่ 3 ตัวนี้ครอบมาแล้วนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Hilux ตรงนี้เป็นสีโครเมียมนะฮะ แล้วก็ตัว เปิดฝาท้ายตรงนี้เขามีผ่อนแรงมาให้นะครับนี่เขาจะมีชุดกลไกมาให้ตรงนี้ คือกระบะทุกตัวไม่มีนะยกเว้น ROCCO แล้วก็จะเป็น GR จะมีให้ชุดกลไกผ่อนแรงฝาท้ายมาด้วยเปิดง่ายมากนะเนี่ยมือเดียว เนี่ยมือเดียวแค่นั้นเองนี่ครับเพราะว่าจากเดิมถ้ามันไม่มีตัวนี้มันต้องใช้2มือเพราะมันจะค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ส่วนตัว ROCCO เขาจะให้เป็น liner มาแล้วจากโรงงานนะเป็น liner แบบไร้ขอบนะเพื่อที่จะ ทับตัว sport bar ลงไปนะ sport bar เนี่ยเขาจะมีไฟอยู่ตรงนี้นี่สวิตช์ไฟอยู่อย่างนี้นะ เผื่อใครใช้ ROCCO แล้วแบบยังไม่เคยเห็นนะมีนะมันมีคนไม่รู้จริงนะเนี่ยเปิดปิดตรงนี้เลยนะครับ โอเคปิดง่ายๆชึบผมแนะนำถ้าจะออก ROCCO นะซื้อไอตัวครอบตรงขอบไปด้วย เพราะว่าเป็นรอยอาจจะเป็นรอยได้นะครับเพราะว่าตัว liner ชุดนี้มันเป็นแบบไร้ขอบไงตรงนี้เลยยังไม่มีมาให้นะซื้อติดได้ไม่กี่บาทนะครับ สำหรับด้านท้ายก็ประมาณนี้ครับมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวยังไงเราไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่าเพราะว่าด้านท้ายโดยรวมรอบคันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับเราไปดูห้องโดยสารกันครับเปิดเข้ามานะนี่เดี๋ยว ปกติแผงประตูก่อนละกันนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแผงประตูสีดำตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะเดินด้ายสีเทานะครับตรงนี้จะเล่นสีออก เรียกอะไรอ่ะ สีเทาๆอ่ะเนาะมือเปิดเป็นโครเมียมแล้วก็ตัวนี้มี ระบบความการทำงานของตัว Euro 5 นะการกดปุ่มเนี่ยสัญลักษณ์ของปุ่ม DPF ปุ่มไล่เขม่านะครับ Revo โฉมปัจจุบันก็จะมีตัวนี้แปะมาให้ นะครับส่วนตัวสวิตช์กระจก ROCCO ได้เป็นสวิตช์กระจกออโต้4บาน แล้วก็central lock นะครับล็อกกระจก ปรับจอยสติ๊ก ปรับเลนกระจก พับกระจกไฟฟ้า แต่ยังไม่ได้พับกระจกออโต้นะเขายังไม่ใส่มาให้ อาจจะต้องรอรอรอบถัดไปนะผมว่าเนี้ยเขาน่าจะใส่ออโต้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวดีไซน์ต่างๆเนี่ยตัวนี้จะเป็นสี piano black ดำเงานะดำเงาครับ มาที่เบาะครับ ก็จะเป็นเบาะหนัง สังเคราะห์เจาะรูเดินด้ายสีเทาเหมือนเดิมเลยตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับปุ่ม ปรับเบาะไฟฟ้า8ทิศทางนะขึ้นลงเดินหน้าปรับเอนอะไรได้หมด แล้วก็ตรงนี้ครับ ปุ่มสตาร์ทอยู่ที่เดิม ส่วนสัญลักษณ์ตัว P ตรงนี้นะ มันจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันทั้งหน้าและหลังนะ สามารถปิดเปิดได้นะถ้าไฟเขียวแสดงว่าระบบเปิดอยู่ ส่วนตรงนี้ จะเป็น BSM ก็จะเป็นแจ้งเตือนมุมอับด้านข้างนะ ก็ปิดเปิดได้ ส่วนปุ่มเนี้ย ก็จะเป็นปุ่ม วิวก็คือจะเป็นกล้องมองภาพรอบคันนะสามารถกดเปิดกดปิดกดเลือกทิศทางได้นะครับ แล้วก็อันนี้อย่างที่แจ้งไปนะครับEuro 5 นะครับเครื่องยนต์ดีเซลโฉมณปัจจุบันทั้งหมดเนี่ยจะเป็นระบบ Euro 5 หมดแล้วซึ่งจะต้องมีปุ่มเนี้ยคอยกดไล่เขม่าเวลาที่มีสัญลักษณ์นี้ขึ้นหน้าปัดนะหรือบางทีเราขับขับอยู่มันขึ้นอัตโนมัติเนี่ยก็ไม่เป็นไร อันนั้นก็คือเป็นระบบ ที่ไล่เขม่าออโต้เวลาเราขับ แต่ถ้าเราจอดแล้วมันจะไม่หายก็ให้กดตรงนี้เพื่อไล่เขม่าได้เลยนะครับ ฝาถังดีเซล 80 ลิตรครับ อันนี้ถังใหญ่ อันนี้ฝากระโปรงหน้า นะครับ เข้ามาในห้องโดยสารแล้วเนี่ยครับ ก็จะสังเกตได้ว่าจุดที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดก็คือตัวหน้าจอกลางนะจอขนาดใหญ่เลยนะ อันนี้เดี๋ยวจอเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวขอดูทางพวงมาลัยกับมาตรวัดก่อนละกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอพูดในเรื่องของพวงมาลัยก่อนละกัน พวงมาลัยนี่ต้องบอกว่ามันยังเป็น เหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ ก็ยังไม่ใช่พวงมาลัย เป็นพวงมาลัย power อยู่เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็จะมีปุ่ม multifunction เพิ่มลดเสียง control เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโหมด เพิ่มรับสายวางสายได้จากฝั่งซ้ายจะ control ด้านนี้ ส่วนฝั่งขวาก็จะ control ในเรื่องของหน้าจอ TFT ที่เป็นจอสีนะครับ ก็ปรับ เลื่อน setting อะไรต่างๆนะครับ กด back กลับอะไรจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม ตัว ระยะห่างนะครับ จากรถทางข้างหน้านะฮะสำหรับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวระบบแจ้งเตือนเมื่อ รถออกนอกเลนนะครับ ผมก็สามารถปิดเปิดได้เลยจากตรงนี้นะครับ ส่วนมาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบ เรืองแสงนะเป็นสีฟ้าครับ นี่แล้วก็จะมีจอสี TFT อยู่ตรงกลางนะครับ มาตรวัดก็ยังไม่ได้มีการ เปลี่ยนแปลงอะไรมาใหม่เนาะแล้วก็ตัวนี้จะมี cruise control มาให้เหมือนเดิมนะครับ cruise control จะเป็นเรดาร์ dynamic แต่ยังไม่ถึงกับจุดหยุดนิ่งนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้มีเบรกมือไฟฟ้าไงนะครับไฟหน้าออโต้ไฟตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลัง ก็ Control ได้จากตรงนี้ปัดน้ำฝนก็ที่เดิมครับ ยังไม่ได้เป็นออโต้นะ โอเค ก็ตรงนี้ก็จะมีที่จับมาให้นะ ที่จับมาให้ตรงนี้เวลาขึ้นลงก็จะสะดวกไปเราไปดูจุดไฮไลท์ดีกว่าที่เขาให้มาใหม่ก็คือเป็นจอกลางนะฮะนี่จอกลางแบบใหม่นะครับก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ขนาด 10.25 นิ้ว ก็ดูโอเคดูทันสมัยขึ้นนะดูใหญ่ขึ้น มันจะค่อนข้างที่จะยื่นออกมาจากบล็อกเดิมอ่ะเนี่ยเขาใช้บล็อกเดิมอ่ะแต่จอมันจะล้นออกมานะมันคือจอเดียวกับรุ่นพี่ GR Sport ที่เป็นกระบะขับ 4 เลยเนี่ยยกมาเลยนะครับ นี่หน้าจอหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ มี Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย เราไม่ต้องเสียบสายแล้วตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธจบเลย ลิงก์แผนที่ขึ้นหน้าจอสะดวกนะฮะ โทรศัพท์เครื่องเล่น นี่แล้วก็จะเป็นพวกระบบตั้งค่าต่างๆนะอัตราสิ้นเปลืองก็ดูได้นะมีเดียอะไรระบบนี้เขาแยกมาให้แล้ว นะแล้วหน้าจอก็ประมาณนี้แล้วก็ตัวกล้องถอยนี่นะมันจะเป็นกล้องรอบคันนะ ROCCO ถ้าเป็นเข้ากล้องถอยเนี่ยมันจะไม่เต็มจอนะมันจะอยู่ระหว่างกลาง แล้วก็ เวลาเราถอยก็มีเส้นบอกระยะให้แต่กล้องเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะชัดเท่าที่ควรอ่ะแต่มันก็พอดูได้ครับ ขัดกับตัวจอนิดนึงจอมันทันสมัยแต่ภาพไม่ค่อยชัดไง <laughs> ขยับลงมาระบบปรับอากาศ ระบบปรับอากาศก็จะเป็น Duo นะครับแยกโซนได้เนี่ยอันนี้จะเป็นโซนเดียวอยู่เนาะแล้วเรากด Duo ตัวนี้ปุ๊บ ก็จะแยกอุณหภูมิซ้ายและขวาได้ไม่ต้องเท่ากัน แล้วก็ตัวแอร์เป็นออโต้อยู่แล้วกดออโต้ได้เลยนะครับมีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังตรงนี้ก็ดีไซน์เหมือนเดิมแล้วก็ ตัวระบบแอร์เนี่ยตัว Revo ทุกรุ่นเลยนะ ตั้งแต่หัวเดียวเลยนะเขาจะมีแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 มาให้แล้วนะเผื่อแบบเราไม่เห็นไงแต่เขาจะไปซ่อนอยู่ในกรองแอร์นะ ตรงนี้นะครับมี power outlet ให้2ตำแหน่งแล้วก็ตรงนี้จะเป็น USB เชื่อมต่อเข้ากับตัวหน้าจอแต่คงไม่ได้ใช้หรอกครับเพราะว่ามันเป็น wireless แล้วไง ในเรื่องของตัว Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นปุ่ม traction control ป้องกันล้อหมุนฟรีนะ กดปิดเวลารถตกหล่มตกโคลนเท่านั้นนะฮะมันเป็นระบบความปลอดภัยไม่ต้องปิดมัน นะแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็น wireless charger สามารถวางแล้วก็ชาร์จไฟไปในตัวได้เลยนะฮะที่วางแก้ว2หลุม Eco Mode Power Mode Power Mode กดใช้งานได้ตามชื่อได้เลย Eco Mode ประหยัด Power เอาไว้เร่งแซงนะอัตราเร่งดีนะครับแต่ก็จะกินน้ำมันขึ้นมานิดนึงส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์6 สปีดนะครับตกแต่งด้วยฐานเกียร์แบบ Piano Black หัวเกียร์ก็จะเป็นแบบขั้นบันไดนะ เกียร์ก็ยังเป็น ดีไซน์เหมือนเดิมอยู่นะครับตรงกลางนี่เบรกมือไฟฟ้า พูดผิดติดปากเบรกมือธรรมดา อันนี้จะเป็นกุญแจที่เป็นแบบ ROCCO นะก็จะเป็น เนี่ยจะเป็นรูปรถ ROCCO แต่ถ้าเป็น Revo จะไม่มีอย่างนี้ไงก็จะแบบ พิเศษกว่า Revo นิดหน่อย เป็นกุญแจ smart key นะให้มา2ดอกนะ เก๊ะตรงกลางตัวนี้เป็นหนังนะครับ เดินด้ายสีเทา นี่ นะครับ นี่มีช่องชาร์จไฟไปบ้านด้วยนะ นี่อยู่ตรงนี้ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้ายังไม่หมดนะด้านหน้า มีตรงนี้ครับ กระจก มองหลังแบบลดแสงอัตโนมัติเนี่ยกลางคืนเนี่ยก็จะเห็นการทำงานของเขาเลยนะ มันจะลดแสงไปได้ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเผื่อเวลาเจอ Fortuner ไง Fortuner จะแยงตา ข้างบน มีกล่องเก็บแว่น ไฟเก๋งเนี่ยยังไม่ใช่ LED ด้วย เป็นไฟสีเหลืองๆอยู่เลย เนี่ยดูดิ เนี่ยกล่องเก็บแว่นและอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่มีไฟนะเนี่ย ไม่มีไฟมาให้กระจกก็ไม่มีโล่งๆ แล้วถ้าอันนี้ล่ะ อันนี้มีกระจกไม่มีไฟ ยังไม่ให้มาเลย cool box ครับ อ่ะ cool box ก็รักษาอุณหภูมิความเย็นเข้ามาในนี้ได้เลย แล้วก็จะมีโลโก้ Hilux อยู่ตรงนี้ ตรงนี้สามารถปิดแอร์แบ็กเฉพาะเบาะหน้าซ้ายได้ เวลาที่เราติดตั้งคาร์ซีทเบาะเด็กนะครับ มันอันตรายเนาะ เราปิดได้เลยไขจากประตูด้านข้าง ไขเพื่อปิดได้เลย นะ แล้วก็ตัวนี้มีลำโพง 6 ตำแหน่งครับแอร์แบ็ก7ตำแหน่งนะระบบความปลอดภัยพื้นฐานเนี่ยมีให้มาครบเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่ามันครับตัวนี้ก็คือจะเป็นที่นั่งแถว 2 เบาะด้านหลังนะ โอเคครับ ก็ feel การนั่งก็ดีลักษณะก็นั่งถือว่าสบายอยู่นะก็ เบาะเบอร์อะไรก็คือเหมือนตัวที่แล้วแหละเนาะตรงนี้ก็จะมี ที่วางแขนมาให้ แล้วก็วางแก้วได้ 2ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ด้านหลังมีแอร์ให้แอร์หลังนะแอร์หลังเนี่ยก็จะมีให้ตั้งแต่ Revo รุ่น High แล้วก็ ROCCO ก็คือมีแอร์หลังให้แล้วก็ตรงนี้ นี่ USB Type C 2ตำแหน่ง นะครับไม่ต้องแย่งกันชาร์จให้มาถึง 2 จุด มีขอเกี่ยวให้มี ช่องเก็บเอกสารด้านหลังซ้ายขวาให้มาทั้งคู่เลย ตรงนี้ดี นะครับ แล้วก็ตัวมือจับตรงนี้ให้มา อันนี้ให้มาเวลาผู้สูงอายุขึ้นลงสะดวกให้มาทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่ามันสามารถพับแยกได้ 60 40นะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู มันจะเป็นการพับแขวนขึ้นนะ ไม่ใช่พับลง ดึงสลักตรงนี้นะครับ ดึงแล้วยก นี่ แล้วก็อันเนี้ยเกี่ยวกับหัวหมอนเผื่อเวลาที่เราเก็บของชิ้นใหญ่ๆ ไม่อยากให้มัน เปื้อนเบาะก็แขวนได้ แล้วก็ชุดเครื่องมือจะอยู่ใต้เบาะใต้เบาะฝั่งนี้ นะครับสำหรับตัว Revo นะ ประมาณนี้ครับภายในก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Toyota ROCCO เครื่องยนต์ 2004 Gear Auto Prerunner โฉมปัจจุบันเครื่องยนต์ Euro 5นะครับก็สรุปอย่างนี้นะครับ รูปโฉมเนี่ยยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนแค่ตัวระบบเครื่องยนต์ที่มันเป็น Euro 5เข้ามานะครับ เพราะเป็นมาตรฐานบังคับนะ ตอนนี้รถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลก็ต้องใช้มาตรฐาน Euro 5ทั้งหมดแล้วนะครับสองเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวหน้าจอกลางที่มีขนาดใหญ่และทันสมัยขึ้นนะครับ 10 นิ้วเนาะก็ ดูแล้วดีไซน์ใหม่ใช้ได้นะ ในส่วนของเรื่องราคาครับเขาปรับขึ้นมานิดหน่อย ก็จะอยู่ที่ 1,163,000 บาทสำหรับ ROCCO ตรงนี้ก็ได้เป็นแบบแต่งหล่อๆมาจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับแล้ว ใครที่สนใจที่ออกรถใหม่นะครับโปรกระบะ ROCCO ตอนนี้หรือจะเป็นรีโวทุกๆรุ่นเนี่ยตอนนี้ โปรค่อนข้างที่จะดีมากเพราะมันเป็น ปลายปลายโมเดลแล้วนะครับดอกเบี้ยต่ำส่วนลดเยอะนะฮะสามารถทักเข้ามาสอบถามแคมเปญที่ตามหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตรีวิวรุ่นใหม่ๆ เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ยังไงฝากกด Subscribe ช่อง Channel MOOtoyota ไว้ให้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ